สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์ที่รับผิดชอบดาวน์โหลด ใบประกาศนียบัตรของหลักสูตรคุรุสภานะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอสาธิตวิธีการดาวน์โหลดใบประกาศนียบัตรและส่งต่อไปยังผู้ผ่านการพัฒนานะคะ โดยจะให้สิทธิ์เฉพาะอีเมลของสาขาเท่านั้นนะคะทำอย่างไรนะคะ สาขาจึงจะเข้าถึง Folder Ecert ของคุรุสภาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษาตามวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ลำดับที่ 1 นะคะ ให้สาขาเปิด Google นะคะ แล้วล็อกอินด้วยอีเมล Ecert ของสาขาค่ะ ถ้าเป็นอีเมลอื่นนะคะ จะไม่สามารถเข้าถึงได้นะคะ โดยอีเมลของสาขานั้นจะต้องเป็นอีเมลที่ลงทะเบียนกับมูลนิธิเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีตัวอย่างของอีเมลดังนี้ค่ะ willpower.ecert เลขสาขานะคะ @gmail.com ค่ะ เมื่อสาขาได้ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจเช็คดูค่ะว่าล็อกอินได้เรียบร้อยถูกต้องหรือไม่ โดยการใช้เมาส์นะคะ ไปชี้ที่รูปวงกลมด้านขวามือนะคะ มุมบนค่ะ จะเห็นว่าอีเมลนะคะจะมีชื่อนะคะ ปรากฏให้เห็นเป็นอีเมล Ecert ของสาขาได้เข้าสำเร็จแล้วค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ให้สาขานะคะ คลิกที่ไอคอนจุด 9 จุดที่มุมขวาบนนะคะ แล้วเลือกคลิกที่ไอคอนของ Gmail ค่ะ จากนั้นนะคะ สาขาจะเข้าถึงหน้าอีเมลของสาขาแล้วค่ะ สาขาจะเห็นนะคะว่ามีกล่องจดหมายหรือ Inbox นะคะ จะพบอีเมลจาก Willpower หลักสูตรค่ะ แชร์โฟลเดอร์มาให้ ให้สาขาทำการคลิกที่อีเมลนั้นค่ะ เมื่อสาขาคลิกเข้าไปที่อีเมลดังกล่าวแล้วนะคะ ให้มาคลิกที่คำว่าเปิดนะคะ เมื่อคลิกคำว่าเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ สาขาจะสามารถเข้าถึง Folder Ecert ของ สาขาได้สำเร็จแล้วค่ะ ให้สาขานะคะทำการดาวน์โหลดลงที่คอมพิวเตอร์ของท่าน และจัดส่งให้ผู้ผ่านการพัฒนาเป็นรายบุคคลค่ะ สาขาจะไม่สามารถ ส่งลิงก์นะคะของ Folder Ecert นี้นะให้กับผู้ผ่านการพัฒนาได้โดยตรงนะคะ เนื่องจากว่าเราจำกัดสิทธิ์ให้เฉพาะอีเมลของสาขาเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ